สวัสดีครับปอนนะครับ ติดปีกสายการบินไทยเวียตเจ็ตครับ แล้วก็การบินไทยครับ อยากเป็นสจ๊วตเพราะว่าคิดว่าเป็นงานที่อาชีพมั่นคง แล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่เหมาะกับตัวเองที่มีจิตใจที่บริการนะครับ แล้วก็ชอบที่จะได้ดูแลผู้อื่นครับ ชอบที่จะใส่ใจแล้วก็บริการผู้คนครับ ด้วยปกติปอนเป็นคนที่มีความแบบ introvert นิดนึง แต่พอได้เรียนกับครูฝ้ายปุ๊บรู้สึกเป็นคนมั่นใจขึ้นมาเลย แล้วก็กล้าพูดกล้าสื่อสารกับผู้คนครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มั่นใจแล้วก็ไม่กลัวใครอีกแล้วครับ ก็ทุกอย่างที่ครูฝ้ายสอนมาก็คือใช้ได้หมดเลยเรื่องของเทคนิคต่างๆ แล้วก็การตอบคำถามก็จะมีความที่เราตอบให้ตรงกับใจกรรมการมากที่สุด แล้วก็เราก็รู้ไหวพริบที่เราจะ adapt ในการสถานการณ์เฉพาะหน้าครับ แล้วก็ energy ก็คือแบบสุดยอดครับ ติดครูฝ้ายแล้วตอนนี้ <laughs> คุ้มครับ ก็คือคิดว่ายังไงก็ถ้าอยากได้ชัวร์ๆก็มาเรียนดีกว่าครับ วันนี้ก็พาน้องมาสมัครอีกคนหนึ่งครับ น้องชาย ฝากอะไรถึงครูฝ้ายก็คืออยากขอบคุณครูฝ้ายอะครับอีกครั้งที่ว่าให้โอกาสดีๆ กับผมได้มีชีวิตที่ดี แล้วก็ได้เหมือนได้อาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองอะครับก็คือมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆครับ